BITEC เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของบริษัทพิรัตบุรีเนี่ยเป็นกลุ่มบริษัทอสังหาริมทรัพย์พัฒนาทางด้านอาคารสำนักงานต่อยอดมาถึงการสร้างศูนย์นิทรรศการและการประชุม นอกจากนี้ก็ยังสร้างเพิ่มเติมในเรื่องของพื้นที่ retail ค้าปลีกอยู่ชั้นใต้ดินนะคะแล้วก็มีธุรกิจค้าปลีกอยู่ใน BITEC แล้ว ถ้าเราเห็น BITEC เนี่ยจะมีเสากระโดงอยู่ที่หลังคาดึงหลังคาเพื่อให้พื้นที่ข้างในฮอลล์เนี่ยไม่มีเสาค้ำยันเลยพื้นที่ด้านหลังสามารถเปิดกว้างนะที่จะให้รถเครนเนี่ยวิ่งเข้ามาในศูนย์ภายในฮอลล์ได้เลยนะคะสามารถนำเครื่องบินโบอิ้งสามลำจอดลำต่อลำมาชนกันได้แล้วก็พื้นที่ที่สามารถห้อยสิ่งของบนเพดานเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึงห้าร้อยกิโล ก็นี่เป็นจุดที่จะไม่เหมือนใคร ทาง BITEC จะสั่งข้าวจากเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะเป็นแบบไม่มีสารพิษเราสั่งมาจากต่างจังหวัดซึ่งอันนี้เป็นโครงข่ายของในกลุ่ม TCEB ด้วย ชั้นสองเราจะเป็นพิรัตฮอลล์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์นะคะเพื่อให้รองรับกลุ่มประชุมนานาชาติเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าลูกค้ามานั่งทั้งวันนานๆก็เลยมีการออกแบบเก้าอี้แบบไหนที่จะนั่งได้นานแล้วก็ไม่เมื่อยพนักพิงสามารถที่จะแบบพิงไปได้นิดนึงแต่สามารถนั่งได้สบายแล้วก็ความกว้างของเก้าอี้มานั่งประชุมเนี่ยสบายขึ้น เวลามีงานที่เป็นคอน sumer เยอะๆเนาะเป็นงานที่แบบว่าอีเวนต์หลายๆงานพร้อมๆกันที่จอดรถก็จะไม่เพียงพอดังนั้นเราก็เลยมีแอปพลิเคชันที่ทำให้แบบลูกค้าสามารถจองที่จอดรถได้เข้ามาจองได้ก่อนก่อนที่จะมาถึงงานพอมาถึงงานก็สามารถจอดได้เลย ก็มีการปรับปรุงพื้นที่ทางด้านหน้าทางเข้าเราเรียกห้องนั้นว่า Red Box นะคะมีเป็นจอสัมผัสบอกถึงความเป็นมาของ BITEC สามารถที่จะรับทราบได้ว่าคุณอยากจะได้ดีไซน์เป็นโต๊ะกลมหรือเป็นบูธนิทรรศการเก้าเมตรหน้าตาจะเป็นยังไงสามารถที่จะเล่นอยู่ในนั้นได้ การได้รับมาตรฐานของ ที เอ็ม บี เอส นะคะขอสมัครไปนะคะก็จะเป็นทางด้านของการประชุมด้านนิทรรศการแล้วก็ทางด้านงานที่เป็นกิจกรรมพิเศษดำเนินการสมัครไปที่ทาง TCEB ผู้ทรงคุณวุฒิของ TCEB เนี่ยก็ได้เข้ามาทำแบบทดสอบว่าเราสามารถผ่านกระบวนการใดๆบ้างในปัจจุบันเราก็ได้รับรองมาตรฐานในด้านของห้องประชุมเนี่ยได้ทั้งหมดอยู่ที่หก Convention Hall นะคะประมาณยี่สิบแปด Meeting Room เราได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่ามาตรฐานนี้มันสามารถที่ทำให้เราเนี่ยแข่งขันได้ในระดับสากล การทำงานเราค่อนข้างง่ายขึ้นมีตัวชี้วัดมีเกณฑ์วัดทัดเทียมกับประเทศนานาชาติได้เวลาลูกค้าถามมาเราสามารถตอบได้ชัดเจนมากนะคะ สำหรับสถานที่ที่ยังไม่ได้เข้าไปสู่กระบวนการในการรับรองมาตรฐานโดย TCEB เนี่ยขอบอกจริงๆว่ายากมาก เพราะฉะนั้นตัวเองต้องเตรียมตัวให้ดีๆเลย ทางด้านการประชุมเนาะค่อนข้างจะมีตัวชี้วัดอยู่ สาม ตัวก็คือทางด้านกายภาพ เทคโนโลยี บริการและการจัดการ BITEC ก็จะมีในเรื่องของ ventilation นำอากาศใหม่จากข้างนอกเข้ามาเปลี่ยนถ่ายทุกๆ หก ชั่วโมงสำหรับศูนย์ประชุมเองเนี่ยห้องห้องหนึ่งเคยจัดได้ ห้าสิบ คนเนี่ยตอนนี้เราก็ดีไซน์ออกแบบเป็นที่นั่ง ยี่สิบ คนสบายๆศูนย์อาหาร ที่นั่งจาก สองพัน ก็เหลือประมาณ แปดร้อย เร็วๆนี้จะมีการออกแอปพลิเคชันที่เป็น ไลน์ เพื่อให้เราสื่อสารได้กับกลุ่มลูกค้าทั้ง Visitor แล้วก็ Exhibitor นะคะแล้วก็เร็วๆนี้ BITEC ก็จะมีรถไฟฟ้ามวลเบานะคะที่จะวิ่งผ่าน BITEC ไปสู่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยก็ BITEC จะไม่หยุดพัฒนานะคะไม่หยุดนิ่งตราบใดที่ลูกค้ายังให้การสนับสนุน BITEC ตลอดนะคะ